สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาชวนทำเมนูขนมหวานทานเองง่ายๆกันอีกแล้วค่ะ ในเมนูข้าวหลามในลูกมะพร้าวอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็นำข้าวสารเหนียวจำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัมไปล้างทำความสะอาดจนน้ำใสประมาณ สามถึงสี่ น้ำค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาแช่น้ำทิ้งไว้อย่างน้อย หก ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบเวลาก็นำไปล้างนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำค่ะ จากนี้ก็นำมานึ่งได้เลยค่ะ วันนี้เราก็จะนึ่งด้วยซึ้งนะคะ ก็รองด้วยผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆค่ะ เสร็จแล้วก็เกลี่ยให้หน้าเขาเสมอกันนะคะ ก็เจาะรูค่ะให้ทั่วเลยนะคะ ไอ้น้ำจะได้พุ่งขึ้นมา ข้าวเหนียวจะได้สุกได้ทั่วถึงค่ะ เสร็จแล้วก็เอาผ้าขาวบางปิดคลุมไว้อีกทีแบบนี้ค่ะ จากนี้ก็นำไปนึ่งในน้ำเดือดเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ต่อมาก็มาเตรียมตัวน้ำกะทิกันค่ะ ใช้กะทิจำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัม วันนี้ก็ใช้เป็นกะทิกล่องอีกเช่นเคยนะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกดีค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปจำนวน หนึ่ง ช้อนชาครึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ จากนี้ก็เปิดไฟกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือของเราละลายค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วก็ปิดแก๊สนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ก็นำข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วมาผสมกับถั่วดำแล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ ปริมาณก็ตามแต่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ก็ใส่ประมาณครึ่งนึงนะคะ เอาแค่พอให้ข้าวเหนียวไม่ติดกัน สามารถคลุกเคล้าเข้ากันได้ก็พอค่ะ ค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปตักใส่ตัวลูกมะพร้าวกันเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้แอดใช้เป็นมะพร้าวลูกใหญ่นะคะ ก็จะบรรจุข้าวเหนียวได้ทั้งหมด สอง ลูกพอดีค่ะ ก็ใส่ลงไปให้เต็มลูกเลยนะคะ เราก็แต่งหน้าขนมด้วยมะพร้าวอ่อนลงไปสักเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปค่ะ ก็ใส่ให้ท่วมหน้าข้าวเหนียวสักเล็กน้อยค่ะ ก็ตัดใบเตยโปะหน้าลงไปสักสองชิ้นค่ะ เวลาเรานำไปอบก็จะช่วยทำให้ขนมเรามีกลิ่นหอมน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็เอาฟอยล์มาคลุมหน้าไว้นะคะ หน้าขนมของเราจะได้ไม่ไหม้ค่ะ วันนี้เราก็จะอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ที่ไฟ สองร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความแรงของเตาของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะคะ ค่ะก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำข้าวหลามในลูกมะพร้าวอ่อน หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ไปลองทำทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ